ไปเก็บขี้เหล็กกันค่ะ เดือนที่แล้วพี่ชาติตัดขี้เหล็กไว้ คือตัดไม่ให้ต้นเขาสูงอะเนาะ ยอดออกเต็มเลย ดูสิ เยอะมาก ป้าส้มก็จะเอาอย่างนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไปนั่งเด็ดที่บ้าน เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาโตมากเนาะ เราก็เด็ดอย่างนี้แหละ อ้อย ไม่ได้เอากรรไกรมา เดี๋ยวขอไปเอากรรไกรแป๊บนึง ทำงานมือเดียวนี่มันไม่ค่อย work เนาะ นี่ค่ะ อุ้ย ยอดอวบๆ งามๆ นี่ ลุงขวัญกำลังติดเตาให้ จะต้มขี้เหล็กกลับบ้าน ต้มให้เสร็จสรรพเนาะ เราจะได้ไปถึงก็ทำกินได้เลย เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อค่ะ ต้นนี้หมดแล้ว นู่นน่ะ มีหลายต้นเลยเห็นไหม นี่ ทุกต้นเลย เก็บก้าน เดือนหนึ่งพอดีเลยค่ะ ที่ตัดไว้เนี่ย จะได้รู้เนาะว่าถ้าเกิดเราอยากกินยอดขี้เหล็ก เราต้องตัดไว้เดือนหนึ่ง อ่อนบ้างแก่บ้างก็เอาไป เดี๋ยวก็ไปจัดการที่บ้าน ไปเด็ดที่บ้านเนาะ เด็ดยอด เด็ดใบอ่อนที่บ้าน โอ้โห นี่ต้นนี้ ต้นนี้ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้นเลย ดูค่ะดู ยอดขี้เหล็กอ่อนๆ เด็ดไปเด็ดมานี่ถ้าเจอหนอนเขียวนี่ป้าส้มกรี๊ดเลยนะ <laughs> เคยเจอค่ะตอนเด็กๆ หนอนเขียวๆ ตัวแบนๆ อยู่ ชอบอยู่กับขี้เหล็ก แต่ว่าอันนี้ก็คือเราสำรวจแล้วว่ามันไม่มีรอยหนอนเนาะ ก็เลยกล้าเอามือเปล่าๆ มาเก็บ ช่วงนี้ต้นไม้ งามเขาก็อาจจะมีอาหารกินเยอะเนาะ ก็เลือกกินเอา หนอนเลือกกินเอา อู้มะนาวมะนาว เก็บได้หรือยังเนาะ เก็บได้หรือยังคะ ลองเก็บดูแล้วกัน เนี่ยน่าจะได้แล้วเต่งแล้ว มะนาวแป้นพิจิตร กิ่งนี้ได้มาจากบ้านน้องฝนนะปลูกไว้หลายปีมากแล้ว 4-5 ปี ไปกันต่อ โอ้โห ยอดงามงามอบอวบ เดี๋ยวขอผสมเก็บขี้เหล็กก่อนนะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะยังไม่เสร็จเลย มีอยู่ประมาณ 5-6 ต้นเองนะ เนี่ยเต็มตะกร้าเลยเดี๋ยว ไปดูว่าเรามียัง ต้นนี้เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว ยังเหลืออีกหย่อมนี้ค่ะ หย่อมนี้ก็งามเชียวแหละ อ้าว ต้นนี้เหมือนไม่รอด ต้นนี้คือต้นที่ใหญ่ที่สุดได้กินมานานนม ทำไมทำท่าจะไม่รอดแล้วล่ะ มีต้นใหม่ขึ้นมาแทนค่ะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ ต้นใหม่ก็ต้นใหม่ เดี๋ยวเราไป เก็บให้เสร็จกัน